ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PISA Gamification หุ่นยนต์อลเวง โดยคุณครูวิรสิทธิ์ มาตอำพร โรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ซึ่งเป็นเกมที่สร้างด้วยแพลตฟอร์ม kahoot ดอท คอม โดยการนำเอาความฉลาดรู้ทั้ง สาม ด้านของการประเมิน PISA ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มาเป็นแนวทางในการสร้างเกมตอบคำถาม โดยเลือกใช้โหมดหุ่นยนต์อลเวง นักเรียนสามารถเข้าระบบได้ผ่านเว็บไซต์ kahoot ดอท it โดยใช้รหัส หรือสแกน คิว อาร์ Code แล้วสามารถตั้งชื่อและออกแบบตัวละครของตัวเองได้ ซึ่งจะมีคำถามตามแนวทางของ PISA นักเรียนจะต้องช่วยกันตอบคำถาม เพื่อช่วยกันวิ่งหนีหุ่นยนต์ และถ้าตอบคำถามถูกติดต่อกัน สาม ข้อ จะได้รับพลังบูสต์ที่ช่วยให้วิ่งเร็วขึ้น เมื่อวิ่งพ้นประตูจะมีภารกิจให้วิ่งเข้าเขตปลอดภัยให้เร็วที่สุด และตะลุยผ่านเวลให้มากที่สุด เพื่อหนีออกจากสถานี นักเรียนที่ได้รับบูสต์มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน ซึ่งคุณครูสามารถดูคำตอบและการตอบคำถามของนักเรียนแต่ละคนได้ จากการจัดกิจกรรมในห้องเรียน ได้รับการตอบรับจากนักเรียนเป็นอย่างดี นักเรียนได้รับความรู้และความสนุกสนานในการเรียนรู้ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ Anywhere Anytime สร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผ่านการจัดทำหลักสูตรที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ โดยมีการเผยแพร่นวัตกรรม ให้กับผู้ที่สนใจทั้งในโรงเรียน ในเขตพื้นที่เดียวกัน และต่างเขตพื้นที่ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นวัตกรรมการเรียนรู้ PISA Gamification นี้ จะสามารถพัฒนาคุณภาพของนักเรียนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ